กับกิจกรรมที่ชื่อว่าฟินกล้าท้าประหยัดปี สอง ตอน Food Delivery นะคะ เราก็ได้ผู้ชนะหักทุกอย่างแล้ว รายได้สุทธิเขาทำได้ถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์คุณอ้อมนั่นเอง
รถ YAMAHA FIN เกียร์นิ่มมากครับพี่ เข้าแล้วนึกว่ายังไม่ได้เข้าเกียร์ครับพี่ ลงมาดูหน้าไมล์ทีอ้าวเข้าไปแล้ว ช่วงออกตัวดีครับ ถ้านั่งอะพี่ผมว่าโอเคนะพี่ไม่เมื่อย ขนาดขี่ในกรุงเทพขนาดรถติดๆผมว่ายังไม่เมื่อยเลย ขนาดมีกล่องด้านหลังอยู่นะครับ ยังนั่งสบายเลยครับ ประหยัดนะพี่ ขนาดวิ่งวนขนาดนี้น้ำมันยุบไปนิดเดียวเองพี่ ลิตรกว่าๆเองมั้ง
รู้สึกมันเป็นรถที่ ค่อนข้าง smooth นะ smooth มาก เราต้องการทั้งความทนแล้วก็ความประหยัดฟินที่มี ยู บี เอส เนี่ยชอบเลยอะแค่เหยียบเบรกหลังปุ๊บเบรกหน้ามันก็จับให้ด้วย เป็นระบบที่รู้สึกว่าปลอดภัยนโยบายของ YAMAHA ที่รับประกัน ห้า ปี ไม่จำกัดกิโลด้วย คุ้มแล้วก็เหมาะแก่การวิ่งงานที่ต้องแบบวิ่งทุกวันอย่างนี้ครับผม
ผมน้ำหนักร้อยสามห้าโช้คหลังเวลาลงหลุมลงบ่อไม่ไม่มีอาการยัน เกียร์สามได้เกือบร้อยหนึ่งอ่ะผมว่าผมพอใจสำหรับการใช้งานส่งอาหารแล้วก็วิ่งในเมืองเยี่ยมเลย
ผมเป็นคนตัวยาว ร้อยแปดสิบ ครับ ในที่วางกล่องอ่ะคือมันจะดูยาวกว่ามันจะนั่งได้สบายกว่าครับ ช่วงแฮนด์ไม่ยาวจนเกินไปก็คือสามารถมุดซอกได้อัตราเร่งดีมากเลยนะครับพี่ตอนนี้ก็ขับได้สบายเลยครับ ถือว่าประหยัดนะครับพี่ประหยัดมากก็ตกแล้วสองกิโลบาทก็อย่างเวลาเราไปเติมน้ำมันก็มันแก๊กเดียวมันง่ายเลยครับพี่แบบไม่ต้องดึงมาไขใต้เบาะลืมเอากุญแจออกอีกอย่างเงี้ยครับ
ผมขับไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงยังไม่รู้สึกเมื่อยเลย มันก็เหมาะแก่การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็กล่องเก็บของก็ได้ใช้ไปเพราะว่าสมมติเรารีบๆเงี้ยเราไม่มีที่จะเก็บใช่ไหมแล้วก็ยัดก็ใส่ไปเลย
วันนี้ก็เสร็จภารกิจกิจกรรมฟินกล้าท้าประหยัดก็มีความประทับใจที่เกิดขึ้นมีทั้งสถิติที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของของรายรับของเขาแล้วก็รวมถึงการประหยัดน้ำมันที่มาจากการใช้งานปกติของลูกค้าทั่วไป
เป็นเป็นกล้าท้าประหยัด